สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่าน วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางชุดสรุปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลทุกสูตรที่มีนะคะ อาจารย์ปัญญาสูตรหลานเลขดับร่วมเด่นนะคะ ทุกคน หลักร้อยจับ 3 ตัวจับ 2 ตัวชุดเน้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ดีตารางนะคะ ท่านที่ไม่มีเวลาว่างนะคะ รับชมรับฟังก็เข้ามารับชมรับฟังในคืนนี้ได้เลยเนาะ แอดก็จะลงให้นะคะ ลงให้ในนี้นะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จัดเรียงอุปกรณ์ก่อนนะคะ จัดเรียงอุปกรณ์แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ เอานี่นะคะ มาดูกันนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ ตัวนี้เราจะไม่มีสถิติแบบว่าไอ้นี่ให้ดูแล้วนะคะ ของงวดเก่าเนาะ เราจะไปของตัวใหม่เลยนะคะ เป็นชุดสรุปนะคะ ของงวดใหม่นะคะ ทุกคน งวดวันที่ 26 นะคะ เลข 26 นะนี่ เลข 26 เนาะ อ่านออกเนาะทุกคนนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ตารางนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนจ้ะทุกคน เตรียมอุปกรณ์นะคะ เตรียมแล้วเหรอค่ะ <laughs> ให้ดูสามรอบสี่รอบนู่นเนาะ เดี๋ยว FC บอกว่าไม่เห็นนะคะ ก็จะมีสถิติ มีของอาจารย์ปัญญา มีสูตรแอด มีสูตรหลานนะคะ หลากหลายสูตร หลากหลายแนวทางนะคะ ใครที่หาเลขดับนะคะ รวมดับทุกคน คู่ดับนะคะ มาดูในชุดสรุปได้เลยเด้อ แอดทำคลิปไม่ทันนะคะ คอมเมนต์เดี๋ยวแอดไปตอบเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้ามัวแต่คุยนะคะ มันจะไม่เสร็จค่ะ <laughs> มัวแต่ไปเมาส์มันจะไม่เสร็จนะคะทุกคน งวดล่าสุดนะคะ ตำลาววันพุธออก 32243 นะคะ เลขพี่น้องเบิ้ลนะคะทุกคน เบิ้ล 2233 วันพุธนี่ออกดีซะเหลือเกินนะคะ ไม่รู้จะมายังไงนะคะ วันพุธนี้ใครไหวไปก่อนนะคะ ทุกคน แอดดูต้นทางให้นะคะ เอา 33 22 22 22 นะคะ 44 00 นะคะ เบิ้ลมาเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้คือสถิติเล่มเก่าเราเก็บตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ เล่มเก่าเนาะของเรานะคะ มาบ่อยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นไอเนี่ยมันจะชอบมาวันนี่ อ๋อ นี่ 44 อยู่นี่นะคะ 44 เบิ้ลอยู่นี่ โอ้ เบิ้ลอีหลีบ่ค่ะ จะเบิ้ลอีกบ่ค่ะ เอ้า ว่ากันไปล่ะค่ะ จะมาสูงมาต่ำนะคะ แอดก็เดาทางไม่ถูก ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นเลยนะคะ ช่องเราหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางเนาะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ งวดประจำวันพุธ อาจารย์ให้ 23 ฟัน 2 นะคะ 21 28 29 30 37 38 นะคะ เน้น 28 29 กัน 23 ค่ะ สามตัวบนนะคะ 529 629 528 628 นะคะ อาจารย์ชอบชุดนี้นะคะ ตัวกัน 23 23 นี่ โอ้ น่าลุ้นอยู่นะคะ 23 แอดก็รอรอนะคะ แคปเอานะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นของอาจารย์ปัญญา ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ต้องคอยอัปเดตตลอดนะคะ เข้ามาเลื่อนดูตลอดได้เลยนะ แอดลงให้ในคลิปตลอดนะคะ ทุกคนมาดูได้เลยค่ะ บางทีนะคะ อาจจะมีคลิปด่วนมาเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแอดทำให้พรุ่งนี้เด้อจ้ะ เม็ดเดียวทำให้พรุ่งนี้นะคะ เอาพวกนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ สถิติของอาจารย์ปัญญา 23 23 จ้ะ 23 ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรหลานค่ะทุกคนนะคะ หลานให้ 70 นะคะ ตัวเด่นเจ้าแม่ก็เข้าสี่งวดติดแล้วนะคะ สายรูดนะคะที่รอด ใครชอบรูด 2 ตัวมาดูกันนะคะ จะมี 7 มี 0 มาไหมเนาะ นางเจาะ 72 73 79 76 นะคะ 70 02 03 09 06 นะคะ แล้วก็ 07 ค่ะทุกคน 207 307 907 607 นะคะ 7306 นะคะ ซึ่งชนกันกับสูตรอันนั้นของแอดเลยเนาะ สูตรตารางนะคะ 326 790 นะคะ เด่นบน 7025 เด่นล่างนะคะ 1469 จับตามองนะคะ หลักร้อยสูตรหลานนะคะ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบล่างนะคะ สูตรหลานค่ะทุกคนเข้าดีนะคะ ลองดูนะคะ เป็นแนวทางกันเนาะ นี่นะคะ เป็นแนวทางกันค่ะ ลองดูเด้อจ้ะ 10 ล่างนางให้ 819364 นะคะ 819364 สิทธิ์ลุ้น 32 เยอะเลยเนาะนี่ 32 นะคะ โอ้ 32 บ่แม่นสิมาอีหลีอยู่บ่จ้ะ 32 นะคะทุกคน 32 เนาะ โอ้ เป็นตะคืออยู่เด้ 32 ก็ได้ 819364 นะคะ 819364 10 ล่างนางเน้น 1964 นะคะ หลักร้อยนางให้ 703258 นะคะ 703258 นางเน้นที่ 7025 ค่ะ แคปเอานะคะ ทุกคนก็ตามสถิติเลยนะคะ มาตัวกลับ 3 งวดจ้ะ มาตัวกลับ 3 งวด แล้วก็เข้าตรงๆ 2 งวดติดเนาะนี่นะคะ 21 นะคะ ตัวนี้เน้นได้ เน้นหลักร้อยได้ มาดูงวดนี้นะคะ จะใช่ไหมนะคะ ใครจับเก่งก็จับเอานะคะ ทุกคน แอดจับบ่เก่งค่ะ ถ้าพวกแบบปักหลักล่าง อันนี้ก็จะประหยัดงบหน่อยนะคะ ไม่ต้องขึ้นบนค่ะ ลงแค่ล่างอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นตัวกลับ บางทีมันมาตัวกลับนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นชุดนี้นะคะ ล่าง ชุดล่างอย่างเดียวเลยของนางนะคะ ทุกคนนี่เนาะ สูตรหลานนะคะ ตัวเจาะของนางนะคะ ก็จะมีหลายสูตร มีเด่น มีสถิตินะคะ สถิติเด่น 70 นะคะ 70 นี่นะคะ วินของนาง 32 นะคะ 6790 ถ้าเลขพี่น้องจะเป็นตัวไหนนะคะ สูตรล่างนะคะ 1469 นะคะ เด่นล่างเนาะ เด่นบนนะคะ สถิตินะคะ 70 7205 จ้ะ หลุดมาแล้วสองงวดนะคะ ให้บนลงล่าง ให้ล่างขึ้นบนนะคะ โอ้ย อีสอยทรมานใจ ไปกันต่อเลยนะคะ ต่อไปก็สูตรอีซอยแล้วนะคะ ทุกคน สูตรอีซอยนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ สูตรอีซอยเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเด่น เด่นอันนี้ของเรานะคะ เด่นบนนะคะ ก็หลุดสองงวดแล้วเนาะ สูตรตารางนี่ปังปุริเย่เลยนะคะ ทุกคน เด่นบนนะคะ เดี๋ยวแอดเก็บสถิติเด่นล่างให้ดูอยู่นะคะ เดี๋ยวว่ากันทุกคน เดี๋ยวให้ดูทีหลังนะคะ มาดูสูตรตารางสูตร B1 B2 ของเราก่อนเนาะ สูตรตารางนะคะ งวดก่อนนี่แตกหกตัวนะคะ ตารางเราเข้าดีดีนะคะ ทุกคน ตารางปังปุริเย่เลยเนาะ กำลังวันวันพุธนะคะ กำลังวันวันพุธของเรา 6723 ค่ะ 6723 อยู่ที่เดิมนะคะ นิ่งค่ะ แสดงว่าหวยสิออกตัวเก่าบ่ หวยไม่แน่เด้ค่ะ ตารางวันพุธนะคะ ทุกคน แต่เลขที่จับได้ก็ถือว่าขึ้นสูงอยู่นะคะ 6723 06837912 เนาะ 60 61 68 69 70 71 78 79 20 21 28 29 นะคะ 30 31 38 39 เอ๊ะ เหมือนมันเคยออก 21 แล้วมันมาออก 2 อะไรนะ ตอนนั้น 29 หรือเปล่านะคะ เอาตารางนะคะ ตารางอันนี้ที่ติ๊กให้นี่ก็คือตัวเน้นกำลังวันนะคะ กำลังวัน 6 7 2 3 นะคะ จะเป็นตัวไหนมาเนาะ ใครที่ยังไม่มีตัวประกบนะคะ เอาประกบสูตรนี้ก็ได้นะคะ ลองดูเด้อจ้ะทุกคนนะคะ จะเป็นตัวกอดคอกันมาไหม ถือว่าเลขสูงเลยนะคะ ถ้ากอดคอกันมา เอามันคือบ่มีห้า เฮ้ย ไม่มีห้าเลยเนาะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางแหละค่ะทุกคน ใครจะหมานนะคะ วันที่ 26 โอ้ย เลขวันที่นี่ก็สวยๆ เด้ วันที่ 26 นะคะ เอามาดูสูตร B1 B2 ของเราเนาะ สูตร B1 B2 นี่ก็อึ้งทึ่งจึ้งมากเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะ ก็แตกหกตัวทั้งสองล็อกนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ แอดดึงล็อก B1 ลงมานะคะ นี่ B1 นะคะ 5786432 นะคะ 5786432 อาจจะเป็นตัวไหนมานะคะ จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ หวยยังไม่ออกมองไม่ออกหรอกค่ะ หวยออกแล้วนู่นแหละค่ะ ถึงจะรู้นะคะ หวยออกตัวไหนค่ะทุกคน เอาแคปเอานะคะ B1 B2 นะคะ เอาไว้ดูเป็นทิศเป็นทางนะคะ ว่าตัวไหนจะมา เพราะว่าอันนี้มันแตกหกตัวด้วยค่ะ มันแตกหกตัวเนาะ โอ้ย วันพุธก็ 32 ก็เดินดีดีๆ ค่ะทุกคน อู้ เป็นตาย้านค่ะ <laughs> ใครไหวไปก่อนนะคะ ทุกคน ใครไหวไปก่อนเลยนะคะ ใครได้ตัวเด็ดๆ มีแต่คนจะไปเบิ้ลนะคะแอด ถ้ามีแต่คนจะไปเบิ้ล แอดว่ามันน่าจะไม่เบิ้ลนะคะ ทุกคน พี่น้องบ่ แต่ถ้าเป็นศูนย์บ่ ในนี้คือบ่มีศูนย์เนาะ สูตร B1 คือบ่มีศูนย์มาเนาะ แอดก็คิดว่าน่าจะเป็นศูนย์นะคะ เพราะมันเบิ้ลมันหามบ่อย เบิ้ลพี่น้องบ่อยนะคะ แต่ว่าในนี้มันดันไม่มีศูนย์นะคะ หรือมันจะมายังไง ออกตัวเดิมบ่ ตัวเดิมจังได หลักร้อยเฮามันต้องมาหลักร้อยด้วยนะคะ เพราะหลักร้อยเรามันเน้น 5 6 7 8 9 0 นะคะ หลักร้อยของเรา 5 6 7 8 9 0 ค่ะทุกคน หลักร้อยนะคะ ชุดเต็ม 5 6 7 8 9 0 นะคะ ชุดชนนะคะ 5 6 7 8 นะคะ ชนล้าน 78 นะคะ นี่ชนล้าน 78 เนาะนี่ โอ้ ชน 578 เลยนะคะ นี่ เด่นนะคะ เด่น 5 6 7 8 นะคะ เน้น 6 7 8 ค่ะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ หลักร้อยของเรา สถิติหลักร้อยนะคะ เอานี่สถิติหลักร้อยนะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นสถิตินะคะ เอานี่เด้อ ท่านที่ยังไม่เห็นสถิตินะคะ ทุกคน 5 6 7 8 9 0 นะคะ 5 6 7 8 9 0 งวดที่ผ่านมากอดคอกันมานะคะ 21 นะคะ 21 กอดคอกันมา งวดนี้ก็ขอให้เป็นเลขสูงนะคะ เป็นเลขสูง จะสูงประกบต่ำบ่ค่ะ จะมาสูงประกบต่ำหรือว่ายังไงนะคะ อันนี้สถิตินะคะ สถิติ 10 หน่วยล่างนะคะ ทุกคนเนาะ 10 หน่วยล่างนะคะ แอดเอา 5 6 7 8 นี่ค่ะ 5 6 7 8 ทำเป็นเด่น เด่น 10 หน่วยล่างนะคะ ทำเป็นเด่น 10 หน่วยล่าง เอามาดูกันต่อนะคะ ทุกคน นี่เนาะ เด่นล่าง 5 6 7 8 นะคะ ทุกคน วัดใจกันไปเลย 96 เม็ดเดียวค่ะ 10 ล่างนะคะ 96 9 0 1 2 3 4 นะคะ หน่วยล่าง 5 6 7 8 9 0 ชุดเต็มนะคะ 95 96 97 98 99 90 05 06 07 08 09 00 นะคะ 15 16 17 18 19 10 25 26 27 28 29 20 เนาะ 35 36 37 38 39 30 45 46 47 48 49 40 นะคะ ใครตัดเก่งตัดเลยค่ะ 5 6 7 8 นะคะ เด่นล่างของเรานะคะ แต้มล่าง 9 0 1 2 3 4 5 ค่ะ 9 0 1 2 3 4 5 ค่ะ แต้มล่างของเราตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ ตัดแต้มนะคะ นี่เด้อ 5 6 7 8 นะคะ 9 0 1 2 3 4 5 นะคะ แอดฟัน 96 เม็ดเดียวนะคะ ลองดูนะคะ แต้ม 2 ตัวล่างนะคะ นี่คือสถิติแต้มของเรานะคะ เอาขึ้นหน้าใหม่แล้วเนาะทุกคนนะคะ เจ็บฟันแท้เนาะ แต้ม 2 ตัวล่างนี่นะคะ ขึ้นหน้าใหม่แล้ว 9 0 1 2 3 4 5 ค่ะ มาลุ้นกันนะคะ เข้าแน่นอนค่ะ งวดนี้นะคะ สถิติ 2 ตัวล่าง แอดให้ดูแต้มบนด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวแอดลืมให้ดูสถิตินะคะ นี่เนาะ 7 8 9 0 1 2 3 ค่ะ อันนี้สถิติบนนะคะ แต้มบน แต้ม 2 ตัวบนค่ะ อันนี้สถิติแต้ม 2 ตัวบนค่ะ นี่นะคะ สถิติแต้ม 2 ตัวบนเป็นงวดก่อนนี่ก็เข้าเนาะ แต้ม 1 แต้ม 6 เดินผ่านฉลุยนะคะ งวดนี้ 7 8 9 0 1 2 3 นะคะ มาลุ้นกันนะคะ งวดที่ผ่านมาไม่น่าเชื่อนะคะ แต้ม 3 ตัวบนเราจะหลุดเนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะ แต้ม 3 ตัวบนนะคะ เอ๊ะ โอ้ แต้ม 3 ตัวบนกับแต้ม 2 ตัวล่างอันเดียวกันเลยนะคะ นี่ 9 0 1 2 3 4 5 ค่ะทุกคน 9 0 1 2 3 4 5 อันนี้แต้ม 3 ตัวบนให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ให้ดูชุดล่างก่อนเนาะ แคปเอานะคะ เดี๋ยวให้ดูชุดล่างอีกรอบค่ะ เอามาดูนะคะ ชุด 2 ตัวล่างเนาะ แล้วก็ชุด 2 ตัวบนนะคะ ชุด 2 ตัวบนของเรานะคะ ทุกคน งวดประจำวันที่ 26 นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ หน่วยบน 7 8 9 0 1 2 แต้มบนนะคะ 7 8 9 นะคะ นี่แต้มบน 7 8 9 0 1 2 3 นะคะ 7 8 9 0 1 2 3 เด่นบน 5 6 7 8 นะคะ ทุกคนเนาะ 5 6 7 8 จับคู่นะคะ 1 7 1 8 1 9 1 0 1 1 1 2 5 2 7 2 8 2 9 2 0 2 1 2 2 นะคะ 3 7 3 8 3 9 3 0 3 1 3 2 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1 4 2 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1 5 2 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 6 2 นะคะ ชุดตัดบนนี่นะคะ แอดก็ตัดบนตัดแต้มตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ แอดก็เน้น 58 เม็ดเดียวฟัน 58 นะคะ ทุกคน อันนี้ก็สถิติแต้ม 2 ตัวบนนะคะ สถิติแต้ม 2 ตัวบนเนาะนี่นะคะ 7 8 9 0 1 2 3 นะคะ 7 8 9 0 1 2 3 นี่คือสถิติแต้ม 2 ตัวบนค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ แนวทางค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ชุด 2 ตัวบนแคปแล้วเนาะ 2 ตัวบนนะคะ ฟันเม็ดเดียว 58 นะคะ มาคือรวยนะคะ ทุกคน มาดูชุด 3 ตัวบนของเรานะคะ งวดก่อนกะบ่เข้าให้อีซอยนะ บ่ไกลเลยค่ะ ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงบ่ โอ้ย ทำไมจับได้แต่เบิ้ลแต่หามเนาะทุกคนเนาะ มีแต่เบิ้ลแต่หามเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ วันพุธของเรานะคะ หลักร้อย 5 6 7 8 9 0 นะคะ แต้ม 3 ตัวบน 9 0 1 2 3 4 5 นะคะ แอดฟันนะคะ เน้นไปที่เม็ดเดียว 658 758 แล้วก็ 858 ค่ะ อันนี้ชุด 3 ตัวบนนะคะ สถิตินะคะ ชุด 3 ตัวบนค่ะ สถิติชุด 3 ตัวบนของเรานะคะ นี่เลย แคปเอานะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะ ให้ดูนานๆหน่อยนะคะ ชุด 3 ตัวบน จากงวดไหนจะจับเข้านะคะ 63 79 37 งวดก่อนนี่ก็ไม่มาให้ค่อยเลย โอ้ จะออกอะไรนะคะ วันพุธนี้อยากมีตาทิพย์เด้ จะย้อนเวลาไปดูให้ FC นะคะ ก่อนหวยออกนะคะทุกคน มาแนวทะลุมิติประมาณนี้นะคะ ดูซีรีส์เยอะค่ะทุกคน ดูซีรีส์เยอะเนาะ แคปเอาเลยนะคะ 901234 นะคะ ว้าย จะเป็นเบิ้ลคักเบิ้ลแน่เนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ แคปแล้วบอกชุด 3 ตัวบนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับจับ 4 ตัวนะคะ ชุดจับ 4 ตัวของเรานะคะ หลักพัน 9 0 1 2 3 4 หน่วยบนนะคะ หน่วยล่าง 5 6 7 8 9 0 10 ล่าง 10 บนนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ หน่วยบน 7 8 9 0 1 2 นะคะ จับ 4 ตัวนะคะ 9630 0741 1852 นะคะ 2962 3052 9517 ค่ะทุกคนนี่นะคะ จับ 4 ตัว แอดเราเป็นเนาะอัดคลิปแล้วหาวหาวค่ะทุกคนอัดคลิปแล้วง่วงนอนเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ คืนนี้ท่านที่ยังไม่ได้ดูแนวทางนะคะ ฟังเสียงแอดเป็นเสียงกล่อมเลยเนาะ <laughs> ฟังไปด้วยเคลิ้มไปด้วยหลับเลยบอกค่ะ มาดูเด่นบนของเรานะคะ เด่นบนงวดนี้นะคะ มี 5 มี 6 มี 7 แน่นอนค่ะทุกคนแต่ว่ามันจะประกบตัวไหนเนาะเด่น 10 หน่วยล่างนะคะ ทุกคน 5 6 7 8 นะคะนี่เนาะ5 6 7 8 นะคะ เด่น 10 หน่วยบนนะคะ ทุกคน เด่น 10 หน่วยบน เด่น 10 หน่วยล่างนะคะ 5 6 7 8 เช่นเดียวกันนะคะ เอ๊ะสติเหมือนกันเลยค่ะ บนแอดนะคะ 5 6 7 8 บนหลานนะคะ เด่นบนหลาน 7025 ชนกันที่ 57 นะคะ บนเด่น เด่นล่างนะคะ เด่นล่าง 1469 ค่ะ เด่นล่าง 1469 อ่ะลองดูเด้อจะขออันนี้เด้อจากสถิตินะคะ 10 ล่างที่ FC ให้แอดเก็บสถิติให้หน่อยนะคะ นี่เด้อเข้ามา 3 งวดแล้วนะคะ 10 หน่วยล่างนะคะ โอ้เสียดายเว้นบรรทัดไม่น่าเว้นบรรทัดเลยเนาะเดี๋ยวงวดหน้าจะไม่เว้นบรรทัดนะคะ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไวนะคะ มันจะเต็มไวค่ะทุกคน <laughs> มันแบบถ้าเว้นบรรทัดแล้วมันหมดไวนะคะ กระดาษ ดีกว่าไม่มีสถิติดูเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวงวดหน้าเอาแบบไม่เว้นบรรทัดนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวสติเอาไว้ข้างหลังนู่นนะคะ อันนี้ก็สติบนนะคะ บนช่วงนี้หลุดอยู่ค่ะ ทุกคนโอ้ยเป็นแต่สั่งค่ะ จะเป็นหลุดค่ะของอีซอย มากกะอัดค่ะบ่มากกะอัดคือเก่านะคะ นี่เด่นบนของเรานะคะ ทุกคนเนาะอันนี้สถิตินะคะ มันต้องมี 5 มี 7 มี 6บ่ค่ะ โอ้เลขขึ้นสูงแล้วค่ะ ทุกคนไปต่ำมันจะมาสูงหรือเปล่านะคะ มันสับขาหลอกนะคะ ทุกคนมันสับขาหลอก FC นะคะ ตอนนี้นะคะ เอ้า FC กระโดดไปสูงเนาะมันเอ้ยกระโดดไปต่ำมันมาสูงนะคะ วันจันทร์พากันไปสูงกระโดดมาต่ำโอ้หัวจะปวด มีทุก 6 มีทุก 2 นะคะ ยกเว้นไอ้นี่นะคะ 21 นะคะ 33ก็บ่ได้เอาโอ้ยมีทุกเบิ้ลละค่ะ ลืมข้าวค่ะโอ้ยปกติ 22 33 ไม่ทิ้งเนี่ยค่ะ มันแนวมันสิบ่ได้เงิน <laughs> โศกพลา เอาใครไว้ไปก่อนนะคะ ทุกคนใครไว้ไปก่อนวันพุธนี้นะคะ เดี๋ยวแอดไปนอนฝันซะก่อนสงสัยช่วงนี้เลิกบ่ค่อยดี <laughs> ช่วงนี้ลุ่มๆดอนๆนะคะ ทุกคน โอ้ยอีปงอีปีก็บ่ค่อยได้ลองเลยค่ะช่วงนี้ โหดแท้ เดือนอะไรคะ เดือนพฤศจิกาบ่ คือโหดแท้เฮ้ย <laughs> เกือบทั้งเดือนนะคะ เดือนนี้นะคะ FC ปังบ้างไม่ปังบ้าง บางท่านก็ปังเลยนะคะ เอาจับกันเอาเด้อค่ะ ทุกคนช่วยกันนะคะ แอดก็ทำให้ดูนะคะ แล้วแต่ FC จะเอาไปพินิจพิจารณา เอาไปจับกันยังไงนะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ เรามีให้ดูทุกแนวทางเนาะ เผื่อมีตัวเลือกที่ชอบนะคะ ทุกคน เอ้า นี่นะคะ ดับของเราดับหลักร้อย 41 นะคะ ช่วงนี้ดับก็เข้าดีดีๆ ค่ะทุกคน โอ้ย ให้ดับจังใดจังเด่นกระดักกระดอกกระเดี่ยแท้ เอานี่ใครที่จะใช้ดับปักหลักระวังหน่อยนะคะ ระวังหน่อย หลุดบ่อยค่ะ หลุดบ่อย แต่ว่าคู่ดับนี่ก็สาธุนะคะ ขออย่าให้หลุดนะคะ ใจหายวาบอะ หวยออกแต่ละที คนอื่นเขาลุ้นเลขเด่น แอดลุ้นคู่ดับนะคะ โอ้ ถ้ามันมานี่ตายทันทีเลยนะคะ ทุกคน โอ้ย น่ากลัวมาก 23 อีสอยติดดับอีกแล้วค่ะ เอามาดูนะคะ ตำลาวรวมดับของเรานะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกัน 1221 นะคะ 2332 1331 นะ หกคู่บนไม่มาด้วยกันเลขสูงเลยนะคะ 789 นะคะ 7887 8998 7997 นะคะ ถ้ามันมาก็ตัวใครตัวมันนะคะ คำนี้เลยนะคะ ทุกคน โอ้ย แอดก็สิลุ้นของแอดนี่ล่ะ <laughs> ว่าสิตาม 67 97 จังได๋มันจะเป็นจังซี่เนาะ อ่ะ 10 นะคะ ดับ 10 บนนะคะ 60 ดับหน่วยบน 25 ดับหลักร้อย 41 นะคะ ดับ FC นะคะ นี่ดับสูตร FC นะคะ แอดก็ขอบคุณเยอะๆ นะคะ ท่านก็มามอบแนวทางให้เนาะ นี่ 35 นะคะ แล้วก็ดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 10 ล่าง แอดก็ดับ 5 นะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสติกันนะคะ สติสตังค์กลับมาแล้วบ่คะทุกคน โอ้ย แอดยังไม่กลับมาล่ะค่ะ จุกนะคะ โอ้ย บ่จุกจังใด โอ้ย บ่ได้คิดเด้ว่าเจ้าของสิบ่ถืก โอ้ย กะเอาแน่ๆ โอ้ย แอดว่าแอดถูกสามตัวแน่ๆ นะคะ งวดที่ผ่านมา <laughs> จังใดจังกินข่อยคักข่อยแน่ 133 มีทุก 13 นะคะ ยกเว้น 133 หวยพี่บ่า นี่โจร 500 มันก็เคยออกเด้ค่ะทุกคน อย่าชะล่าใจเด้ โอ้ย ออกหยังก็ออกโลด แล้วแต่มันสิเฮ็ดดอก ถ้าสมมุติวันพุธนี่แอดไม่ไปนะคะ แอดพักนะคะทุกคน แล้วทุกคนถูกหวยกันจะทำไง <laughs> แสดงว่าแอดสมควรพักแม่นบ่คะ <laughs> ถ้าสมมุติแบบว่าถ้าแอดไม่ไปเลยนะคะ แอดไม่จัดเลย แล้วได้เฮกันยกช่องนะคะทุกคน เออ ข่อยพอพักอยู่เด้ซั้น ให้ FC ปังทั้งอาทิตย์ก่อนบ่คะ เอานะคะ ดับ 10 บนนะคะ สูตรเก่าให้ 6 นะคะ สูตรใหม่ให้ 0 สตินะคะ ทุกคนนะ สตินะคะ เรียกสติกลับมากันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เซาได้ก็พากันเซาเด้อ <laughs> เซาได้ก็เซาเด้อ ข่อยสิไปถ้ำกระบอกแล้ว เอาสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าให้ 0 นะคะ ดับหน่วยบน สูตรใหม่ให้ดับ 5 นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติดับหลัก 10 หลัก ดับ 10 ล่างของเรานะคะ เริ่มเก็บสถิติใหม่นะคะ งวดที่ 1 นะคะ ดับ 10 ดับของแอดนะคะ ดับ 10 ล่างให้ 5 นะคะ ดับ FC นะคะ ให้ 3 ค่ะ ให้ 3 กับ 5 นะคะ ให้ 3 กับ 5 อ่ะ ให้ดูทุกอันแล้วเนาะ ดับเด่นตารางนะคะ สถิติอาจารย์ปัญญาสูตรหลานนะคะ หลักๆ ก็ให้ดูหมดแล้วนะคะ เหลือสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรดั้งเดิมนะ เดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้เจอกันนะคะ มารับชมรับฟังกันนะคะ โอ้ย กว่าสิเข้าแต่ละสูตรเนาะ FC เนาะ มอยหลาย <laughs> เอา งวดนี้นะคะ ขอให้ปังๆ นะคะ หมานๆ เฮงๆ กันเด้อ จับให้ถูกเด้อค่ะ ไปตัวไหนก็ขอให้โชคดีนะคะ มีโชคมีชัยกัน เอาในตารางนี่แหละค่ะ ถ้ามาก็คือรวยนะคะ ทุกคนจัดไปค่ะ ใครมีทีเด็ดนะคะ เอาไปเบาๆ นะคะ ไปเบาๆ แอดก็เตือนนะคะ ด้วยความหวังดีเนาะ เป็นตาย้านค่ะ เป็นตาย้าน เตือนอยู่นะคะ พอใกล้เวลาออกนู่นละ สี่บิลห้าบิลก็บ่จบบ่แล้วบ่สิ้นจักเทื่อ แอดก็ได้ ตัวนั้นก็เด็ด ตัวนี้ก็ดังนะคะทุกคน อ่ะ รอดูนะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้หมานให้เฮกันยกช่องเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ โชคดีมีโชคมีชัยกันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า FC